บอสโจยมนินทร์เคลื่อนไหวแล้วนะครับผมหลังทราบข่าวว่าพระเอกนางเอกนะครับที่ลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วเนี่ยไปขึ้นวงต่างๆนะครับผมเนาะสรุปนะครับเรื่องนี้ก็สยบกระแสที่บอกว่าเป็นคอนเทนต์ มีหลายคอมเมนต์พี่น้องครับเกินเคิง จากกระแสข่าวที่ผ่านมาเขาสงสัยเขาเดาบอกว่าการปลดศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคอนเทนต์ว่าสัน อ่าหลายๆคนว่าเป็นคอนเทนต์พี่น้องครับล่าสุด บ่น่าจะแม่นพี่น้องไม่น่าจะใช่นะ อืม ไม่น่าจะใช่คอนเทนต์แล้วนะเพราะว่าหลังจากที่ พระเอกนางเอกที่เพิ่นโดนปลดออกไปเนาะตอนจบฤดูกาลแล้วก็โดนเนี่ย ให้เอ่อไม่ได้ไปต่อกับทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากนั้นนะครับพระเอก แล้วก็นางเอกหลายๆคนเพิ่นก็ได้สังกัดใหม่แล้วนะครับอ่ะยังบอโจแช่ของ พระเอกลาน้อยออกมานะครับผมเป็นโพสต์โพสต์นี้ นี่ นี่นะโพสต์นี้นะของพระเอกละน้อยนะครับกับบอกว่า ละน้อยโพสต์เนาะละน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินโพสต์บอกว่าละน้อยสารเล้าบันเทิงศิลป์ชื่อนี้ให้ฮักแพงกันเด้อพี่น้องเฮาพระเอกละน้อยโพสต์แบบนี้บอโจก็ออกมาแชร์นะครับพร้อมกับแคปชั่นบอกว่ากำลังใจเด้ออาละน้อย ไฮโซไฮมานปังปังแฟนนิยมชมชอบบอโจว่าจังซี่นะครับได้แชร์ของละน้อยออกมาเนาะ อ่าแล้วก็มีอีกหนึ่งท่านนะครับอ่าอย่างพระเอกเอกอภิวัฒน์นะครับผมล่าสุดเพิ่นก็ได้ไปขึ้นกับซาเหล่าบันเทิงศิลป์คือกันนะครับผมเพิ่น เพิ่นได้ประกาศออกมาแล้วสองคนหมู่บ้านนี่เนาะทางหัวหน้าบูจักรพันธ์นะครับได้ออกมาประกาศเลิศเซอร์ไพรส์มากๆก็คือการรับศิลปินใหม่เข้ามานะครับเป็นพระเอกละน้อยกาฬสินธุ์แล้วก็เอกอภิวัฒน์นะครับอ่าสองสองคนอ่ะ เอกอภิวัฒน์เพิ่นบอกว่านี่โพสต์นี้ครับ เอกอภิวัฒน์บอกว่าฝากพี่น้องไว้ในนามเอกอภิวัฒน์สั้นเราบันเทิงศิลป์นะครับบอสโจก็แชร์ออกมาบอกว่า โศกมานเด้อลูกเฮ่งๆปังๆเด้อบอสโจว่าจังซี่นะครับ <coughs> แล้วก็พระเอกเอกอภิวัฒน์ก็มาตอบคอมเมนต์บอสโจบอกว่าขอบคุณครับพ่อ อ่ะคนต่อมานะครับผมที่ได้ประกาศขึ้นสังกัดวงใหม่แล้วนั่นก็คือ <coughs> เดี๋ยวนะพี่น้องครับ สักครู่สักครู่ นี่น้องต้นน้ำครับ ต้นน้ำก็ได้ออกมาโพสต์ล่าสุดนะครับผมก็ได้เข้าไปกราบฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์นะครับแล้วบอสโจก็แชร์ออกมาเนาะ ต้นน้ำโพสต์บอกว่า สวัสดีครับ วันนี้ผมได้เข้าไปกราบและฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อเอ๊ะ ระเบียบวาทศิลป์ ขอบคุณโอกาส และคำแนะนำดีๆจากพ่อเอ๊ะครับ ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆท่าน พี่ยุทธพี่นิว พ่อพ่อแม่แม่ บ้านฮักทุกๆคนครับ ที่ support และสนับสนุน คงเป็นบรรยากาศ เล็กๆ ในหลังเวทีไม่ได้เข้าไปหาพ่อที่บ้านเนื่องจากไม่เอาเวลาไม่ตรงกัน หลังจากนี้คือการพัฒนาพัฒนาและอดทนมากกว่าเดิม เริ่มต้นอายุ ยี่สิบ ปีด้วยอะไรที่ใหม่เนาะ การเริ่มต้นใหม่ อาจจะยากแต่จะพยายาม ความสำเร็จคงจะอยู่ไม่ไกล ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีครับ ขอบคุณความฮักแพงครับ พระเอกต้นน้ำบอกอย่างนี้ บอสโจก็แชร์ออกมานะฮะ บอสโจก็บอกว่า สู้ๆเด้อลูก ขอให้แฟนๆ นิยมชมชอบ เฮงๆ ปังๆ บอสโจโพสต์อย่างนี้เนาะ แชร์ออกมา แล้วก็มีใครอีก โลโก้นะครับผม โลโก้สราวุธนะครับ หลังจากที่สองมือที่แล้วเขาก็ได้หูข่าวเนาะ น้องโลโก้ก็ได้ไปขึ้นสังกัดกับเพชรลำเพลินนะครับ กับแม่พรพิรดีนะ นี่นะครับ น้องโลโก้โพสต์แล้วก็บอสโจก็ได้แชร์ออกมาเนาะ โลโก้โพสต์บอกว่าโลโก้เพชรลำเพลิน ขอบคุณทุกความเมตตาครับ ขอบพระคุณหมอลำเพชรลำเพลิน ขอขอบพระคุณแม่พรพิรดีครับ แล้วบอสโจก็แชร์ออกมานะครับผมโพสต์ของน้องโลโก้เนาะก็บอกว่าโชคดีมีชัยนะเด็กๆ พ่อส่งกำลังใจขอให้เฮงๆปังๆนะครับ มีอีกหนึ่งท่านนะครับผมที่ได้ออกมาประกาศเหมือนกันก็คือชมพู่สุภาวดีนะครับ ชมพู่สุภาวดีก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแล้วเหมือนกันว่าไปอยู่ที่ไหน ชมพู่สุภาวดีโพสต์นะครับใน Facebook ส่วนตัวนะก็บอกว่าในนามชมพู่สุภาวดี ขออนุญาตออกมาบอกข่าวดีกับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านที่ยังรักและคอยเชียร์คอยให้กำลังใจหนูมาโดยตลอด ไม่ว่าหนูจะไปอยู่ที่ไหนก็ยังคอย support หนูเหมือนเดิม ขอบคุณที่รักและเอ็นดูในตัวหนู ขอขอบคุณบ้านหลังเก่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ทำให้หนูมีผู้ติดตามและ เอฟ ซี และเป็นที่รู้จักหนูมากขึ้น ต่อจากนี้ไปวันที่ สิบสอง สิบสอง กรกฎาคม หกเจ็ด ก็คือวันนี้เนาะ ชมพู่สุภาวดีจะมาประจำอยู่ที่วงหลังมอมิวสิก ขอบพระคุณพี่ก๊อฟพี่มะเดี่ยวอ๋อพี่มะเหมียวขออภัยครับพี่ก๊อฟพี่มะเหมียว ที่เห็นในความสามารถของหนูและเชื่อมั่นในศักยภาพของหนู ต่อไปนี้หนูจะขอทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่เข้าใจหนูและยังติดตามหนูเหมือนเดิม ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี แฮชแท็กวงหลังมอ จึงเรียนมาเพื่อทราบด้วยรักและเคารพชมพู่สุภาวดีนะครับ และบอสโจก็แชร์ออกมาเหมือนกันนะครับ แชร์โพสต์ของคุณชมพู่ออกมาบอกว่าส่งกำลังใจเด้อลูก ขอให้เฮงๆปังๆอ่าแล้วหลังจากนั้นนะครับบอสโจก็ได้มาโพสต์เหมือนกัน บอสโจก็ได้ออกมาโพสต์บอกว่านี่เป็นโพสต์นี้นะครับ นี่นะโพสต์นี้นะ อ่า ดีใจกับ ดีใจกับลูกๆ ดีใจกับ ดีใจกับเด็กๆ ลูกเต้าหลายๆคนที่มีสังกัดชัดเจน มีงานทำไปอยู่ไสกะร้องรำคือเก่า ทำงานคือเก่า ขอให้เอาข้อด้อยของตัวเอง นำไปปรับปรุงและพัฒนาต่อยอดตัวเองให้เจริญรุ่งเรือง เพื่อสิ เพื่อศิลปศาสตร์ วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา เลี้ยงชีพ เลี้ยงครอบครัว พ่อส่งกำลังใจให้ทุกๆคนเฮงๆปังๆเด้อลูก ฝากพี่น้องติดตามกัน ได้คือเก่าเด้อ ส่งพลังบวกให้กันดีที่สุดนะครับ บอสโจโพสต์อย่างนี้เนาะ อ่ะ ขออนุญาตอ่านใหม่เนาะ เมื่อกี้อาจจะติดขัดนิดนึง ดีใจกับเด็กๆ ลูกเต้าหลายๆคน อ่า ได้มีสังกัดใหม่ ชัดเจน มีงานทำ ไปอยู่ไสกะร้องลำคือเก่า ทำงานคือเก่า ขอให้เอาข้อด้อยของตัวเอง นำไปปรับปรุงและพัฒนาต่อยอดตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองเพื่อศาสตร์ เอ่อ เพื่อศิลป์ศาสตร์ วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว พ่อส่งกำลังใจให้ทุกๆคนเฮงๆปังๆเด้อลูก ฝากพี่น้องติดตามกันได้คือเก่าเด้อ ส่งพลังบวกให้กันดีที่สุดนะครับ บอสโจโพสต์อย่างนี้เนาะ แล้วก็มีคำอธิบายของบอสโจอีกนะครับ บอกว่า ศิลปินกะซัมปูไตขอบดง โง่โค้งเข้าหากัน วันข้างหน้าอาจสิกลับมาอยู่นำกันได้คือเก่า สำคัญอยู่ไสกะร้องรำคือเก่า ขอให้ปฏิบัติตัวให้อยู่ในกรอบระเบียบ ขอบเขตของการทำงานในครอบครัวองค์กรนั้นๆ และปรับปรุงพัฒนาตัวเอง อยู่บ่เซา ขอให้อยู่กับยุคปัจจุบัน เอาให้เข้ากับยุคปัจจุบัน สำคัญที่สุดคือกำลังใจ ให้กันดีที่สุดครับ ขออภัยนะครับ ขออ่านใหม่เนาะ ศิลปินกระซำปูไตขอบดง โง่โค้งเข้าหากัน วันข้างหน้าอาจจะกลับมาอยู่ด้วยกันคือเก่า สำคัญอยู่ไหน กระรองกระร่ำคือเก่า ขอให้ปฏิบัติตัวอยู่ในกรอบระเบียบขอบเขตของการทำงาน ในครอบครัวองค์กรนั้นๆ และปรับปรุงพัฒนาตัวเอง อยู่บ่เศร้า ขอให้เข้ากับยุคปัจจุบัน ให้เข้ากับยุคปัจจุบัน สำคัญที่สุดคือกำลังใจให้กันดีที่สุด บอสโจก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เนาะ หลังรู้ข่าวนะครับ ที่ศิลปินที่ได้ออกจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ไปขึ้นสังกัดใหม่หลายๆคน อ่ะ อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งนะครับ ละน้อยกับเอกอภิวัฒน์นะครับ ก็ไปขึ้นกับซานเล้าบันเทิงศิลป์ของหัวหน้าบูธจักรพันธ์นะครับ แล้วก็มีโลโก้ โลโก้ก็ไปขึ้นกับเพชรลำเพลินนะครับ แม่พรพิรดี อ่า แล้วก็ต้นน้ำนะครับ น้องต้นน้ำก็ไปขึ้นกับทางระเบียบวาทศิลป์ของพ่อเอ๊ะนะครับ แล้วก็ชมพู่สุภาวดีนะครับ ก็ได้ไปอยู่วงหลังมอมิวสิกนะครับ อ่ะ นี่คือข่าวสารที่บาวโจดีไซน์นำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ